สไปเยะคุณมื่อนี้ไลซิมาสนเกี่ยวกับการเฮ็ดลายน้ำสบับเลงดวนของแมค้าออนไลน์เนาะหาไปเบิ่งบุกร้องกันเลิศวิธีเฮ็ดขั้นตอนทบอิดเข้ามาในแอปแล้วเาก็กดเข้าไปแกลลอรี่ของฉันกดหมายบวกทั้งถึงเพิ่มขนาดของเจียเอา,ะา 1080, 1080, 1080, ละวาง1 0 8 0งศูน0แคูณแล้วก็กดโอเคขนาดนี้เป็นขนาดที่ละเอียดโดยทุกคนเดอ้อแล้วมาอยู่หน้านี้แล้วเราก็ปรับขนาดต่าซูมขึ้นซูมลงได้ตามความต้องการ แล้วเขาก็มากดเลเยอร์กดตรงที่มันเป็นคือมาฮอตไลน์ค่ะก็กดเขเป็นสีดำเพื่อเวลาเขาพิมพ์มาจึงเห็นตัวหนังสือสัต์เนาะแล้วก็กดเลเยอร์อีกเพิ่มเลเยอร์กดหมายบวกค่ะกล้ก็เพิ่มตัวไปคือการพิมพ์การพิมพ์กดตัวทีทางลุมเปลี่็นอักขระแล้วก็แตะหน้าจอแล้วก็พิมพ์เอายักพิมพ์อย่างไรส,สำหรับลายแลยีล่ลายสิพิมพ์คํา b a r ลายลาชอบ การพิมพ์ทุกคนต้องพิมพ์เพื่อระคำเดอ้อเวลาแก้ไขมันจะแก้ไขง่ายถ้าวิลกับพิมพ์แล้วก็ไลก็กับสเลือกฟ้อนเลือกฟอนนะไลทกับสิมาเลือกขนาดขนาดปรับขึ้นปรับลรงได้ตามความต้องการเลยต่อไปแมนลาสิเลือกสีและเอาเป็นสีส้มพลายมักสีส้มเดอ้อแล้วก็ ยับเอาอยากให้มันยซ้ายอยู่ขวาหญงน้อยสํัยหรือเอียงซไสเอียงขวาก็แล้วแต่เด้อนี่ไล่กะสิเอามาประมาณนี้เด้อทุกคนต่อไปเละสิมคำว่าลาเนาะลาไล่กะสิมาใส่สีด่งสีฟ้ากับปับขนาดเอียงหน่อยนึงเพื่อมันให้ควมสวยงาม ต่อไปเราจะพิมพ์คำว่าสอบแต่เราจะเขียน S h ก่อน S hex ้ละลายกับปั๊บขนาดให้มันอยู่นานๆแล้ก็เอาเป็นสีบัวต่อไปแล้วก็พิมพ์เป็น OP เนาะเพื่อเป็นครบคัมสอบมาโอพีแล้วเป็นสีเขียวแล้วก็มาแปลงให้มันซ้อให้มันเหมาะสมต่อไปเลาวจมาเขียนเนาะ เขียนแล้วก็เลอกประกาศเป็นประกามาร์กเกอร์แบบอ่อนไล่เอาปิ่นนไล์ก็สิมันเลือกมาเป็นแบบสีขาวเลือกสีสีขาวต่อไปแล้วก็มาเพิ่มเลเยอร์เพิ่มแล้วก็เลื่อนให้มันมาอยู่ก้องของตัวสื่อเฮานี่แล้วเขาก็สิไปเขียนมาเนี่ยเขียนได้อันนี้คือแล้วแต่จินตนาการของทุกคนทุกคนอาจเอาปิ่นแบบสี่เหลี่ยมก็ได้แต่ไลา์มาร์แบบหยิก คือแบบมีกันนะหรือหมอกนะคือก็เขียนไปวาดไปแล้วก็ทาสีกลางๆหั่นวาดอันนี้ทุกคนสามารถออาไปแบบเต็มบอลเยาได้แต่แล้วแต่จินตนาการของทุกคนเลยแล้วต่อไปไล่กันสีเปลี่ยนเป็นสีออกเขียวแล้วเป็นมักสีะไรและสีนั่นเลย ก็ส,สีเขียวเขียวก็เอา <9 S 2> แปรงกามาแหละขนาดกับปับทางซ้ายมือเห็นบ่ตวเป็นสีฟ้าปับได้ลันก็แ,กแตมแตมให้มันติดสองที่เยาเขียนหันอะไรกระสีมาเพิ่มลูกเล่นจากน้อยแน่กระสิได้ประมาณน,นี้ทุกคน ก่อนจะเพิ so okay. um, so um, um, ่มก um, yeah. um, ็ต uh. oh, so like ้องไปเพิ่มเลเยอร์ใหม่ก่อนแล้วก็ปรับให้มันอยู่ทางทิ้งหานก็เลือกปากกาแบบลายเก่าปากกาศแบบเก่าแล้วก็ปรับขนาดทางลุ่มเอาลายสีเอาเป็นสีขาวหรือว่แม่เป็นสีนวลสีนี้อันนี้กัดแต้มใส่แล้วแต่จินตนาการเด้อลายกัดสีแต้มอ่ะเป็นประมาณนี้รวมลูกเรียนแล้วแต่งแต่ละคนเด้อ การแต้มมันบดี้งย่างเลยทุกคนคือเราแบบจะกินเห็ดแบบเป็นหยอกๆก็ได้เลยเป็นขีดๆแบบไรนี่ก็ได้ขนาดอยางลูกคือลายหมักแบบให้มันมีลูกเล่นแน่หน่อยหนึ่งขนาดอะไรเลยแต้มใส่แต่บางคนแบบหมักเรียบๆยบขนะแบบต้องแต้มใส่ก็ไดเอาเป็นแบบนั้นเลยก็ได้ก็เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็ขีดคือเกาหันแล้วก็ขีดอีก คิดจะร้อยคือหมักแลยโฮมเนี่เขาก็บันทึกการบันทึกเขาต้องบันทึกเป็น PNG ขึ้นหลังใส่เนาะเ้าแบบจะเข็ยลายน้ำไว้แบบประดับสินค้าเฮาซื้อเลยลายสินค้าเป็นเดนแก้วไิชนองเธอวันนี้จีติดจิ้งใหญ่พูดค่ะนี่มีเฮาแต่งเมื่อกี้เห็นบอกเวลาซูมซูมมากกว่าสีมีแต่ตัวหนังสือที่ห้องอานาเขาห้องวารลายน้ำเขาบม่ได้ต้องการเป็นหลัง ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe โปรเพียงกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ไลค์กดไลค์กดคลิปต่อไปในเด้อโปรเพ็ยงกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการให้คลิปต่อไปของไลค์เนาะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย